สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โออยู่ที่บ้านคำน้อยค่ะ ตำบลหนองหมี อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะคะ จะพามาชมที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ เป็นที่นานะคะ ติดถนนกว้างมากๆเลยนะคะ ถึง2ด้านนะคะ เนื้อที่ก็จะมี 10 ไร่ค่ะ เอกสารเป็นนส3กนะคะ ก็ติดถนนคอนกรีตอย่างนี้นะคะ กว้าง 15 เมตรค่ะ และติดถนนสาธารณประโยชน์ทางด้านนี้ค่ะ ยาว 450 เมตรเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้มาดูนะคะ ถนนสาธารณประโยชน์ที่ว่านี้นะคะ ก็ กว้าง 4 เมตรเลยนะคะ สามารถขับรถ ลงไปได้ตลอดจนถึงท้ายแปลงเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ติดถนน2ด้านค่ะ ขอบเขตก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงขอบถนนนี่เองนะคะ ขายในราคาที่ถูกมากเลยนะคะ ในราคาไร่ละ 80,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คงต้องรีบเลยค่ะ โอว่า เพราะว่าราคานี้ราคาดีๆค่ะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ มีไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ แวดล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยว ไม่น่ากลัวนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนใหญ่นะคะ สายวารีราชเดชนะคะ หรือสายยโสธรมุกดาหารนะคะ มาเพียงแค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใกล้ถนนใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ที่ดินก็จะเป็นที่นานะคะ สวยงามค่ะ ทำนาได้ปีละ1ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของทางสาธารณประโยชน์นะคะ ที่โอบอกทางด้านหน้านะคะ อันนี้ยาวมาจนสุดทางด้านหลังที่เลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นแนวรั้วตรงนั้นนะคะ จะเป็นเขตของด้านหลังที่ดินนะคะ ทางสาธารณประโยชน์นะคะ ก็จะมาจนสุดที่ดินตรงบริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็เขตของที่ดินนะคะ ทางด้านหลังกว้าง 48 เมตรเลยนะคะ ตามแนวรั้วตรงนี้นะคะ ไปจนถึงต้นยูคาตรงโน้นละค่ะ ที่เป็นแนวคันนานั่นน่ะนะคะ ก็คือขอบเขตที่ดินแปลงนี้จะชัดเจนมากนะคะ ก็คือติดถนนสาธารณะด้านนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีรั้วนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีแนวคันนากั้นไว้นะคะ ทางด้านหน้าทางโน้นก็ติดถนนคอนกรีตค่ะ เอกสารของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นนส3กนะคะ สามารถเอาไปยื่นออกเป็นโฉนดได้เลยนะคะ และเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ โอจะพาไปชมแผนที่การเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้อีกทีค่ะ ถ้าหากใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ คุณแดงนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 061 นะคะ 942 4961 นะคะ และฝากติดตามช่องมาดามโอ๋ ขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าจะได้รับชมที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาถูกๆค่ะ จะได้รับชมก่อนใครนะคะ ถ้าหากว่ากดกระดิ่งไว้สำหรับวันนี้นะคะ โอก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวโอจะนำที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆมาแนะนำอีก ถ้าหากว่าใครนะคะ สนใจที่ดินในเขตพื้นที่ไหน อยากจะให้โอรีวิวนะคะ ก็คอมเมนต์บอกโอมาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ